อ้าวภาพไม่ไป ภาพน้องเขาไม่ไป กูไม่ฮือกับมึงเลย เกมมันไม่ขึ้นอ่ะ แต่คือเสียงน้องไม่ไหวแล้วนะ คืออย่างนี้นะทุกคนพลอยจะให้ทุกคนดู ที่พลอยไม่กล้ากดอะไรเพราะอะไรรู้ไหมมันคือหน้านี้ คือมันจะฮะจ้าออกมาหรือเปล่า เข้าใจว่ามันจะอาจุมจ้าออกมาหาพลอยหรือเปล่า เข้าใจไหมทุกคน ไปครับเริ่ม สำหรับเกมนี้นะคะพลอยก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่เท่านี้นะคะ นี่ก็คือเกม Layers of Fear ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจดูนะคะ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ stream หน้านะคะทุกคน ไม่กล้าเล่น <laughs> ทุกคนพลอยกลัว <laughs> ไม่มี
A few moments later. Two hours later.
ไม่กล้าออกไปอ่ะ
Two thousand years later.
ไปทุกคนด้วยแบบพลอยต้องสู้เว้ยด้วยความที่เป็นสตรีมเมอร์เล่นเป็นทุกเกมถูกไหม ไปดิ ชิดมุมก่อนผีไม่โผล่ปิดประตูไม่ได้หรอ กลัวเข้ามาไง ตาเอ๋เปล่า ตาเอ๋อะไรเขาหรือเปล่า จะมีใครมาตาเอ๋ข้างหลังหรือเปล่า ไม่ไปดีกว่า ห้องมืด ปิดประตูห้องครัวด้วย <laughs> เอาละค่ะทุกคน ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ เราก็ได้มาสำรวจถึงห้องครัวแล้วนะคะพลอยก็ขอจบการรีวิว พาจากห้องแรกมาห้องสองได้เป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวเกมนี้นะคะ เราจะขอเก็บไว้ก่อนนะคะ จะได้ติดตามต่อใน อี พี สองนะคะทุกคน ฝากไว้อีกครั้งหนึ่ง ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ แล้วก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะทุกคน อย่าลืมกดแชร์กันเยอะๆด้วยนะ ไปแล้วค่ะทุกคน บาย